มีคำคมสั้นๆในการฝึกเจริญสติ ให้รู้ตัวอยู่กับกิจวัตรประจำวัน อาบน้ำรู้ร้อนเย็น เห็นน้ำไหลต้องกายา เห็นสบู่ถูไปมา สติพาทุกมาลาย แปรงฟันแปรงให้เป็น เห็นจังหวะมือเคลื่อนไหว บ้วนน้ำทุกคำไป รู้ใจตนรู้รสยา กวาดบ้านทุกย่างก้าว รู้เห็นเท้าก้าวช้าๆ มือไม้กวาดไปมา สะอาดตาสะอาดใจ ขับรถพารถเลี้ยว จิตอย่าเที่ยวเตลิดไกล รู้ตื่นทุกเคลื่อนไหว ติดไฟแดงใจแจ้งพลัน ล้างจานทีละใบ เห็นน้ำไหลรินอาบจาน เห็นมือวนรอบด้าน ตามดูจาน ตามดูใจ ก้าวไปทีละก้าว เห็นฝีเท้าที่แตะพื้น กายไหวใจนิ่งตื่น ใจเท้าพื้น กลืนกลมเกลียว สติและปัญญานั้นทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก ส่วนอคติและโทสะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ มีสติทุกครั้งที่แก้ปัญหา มีปัญญาทุกครั้งเมื่อแก้ไข พบกับเรื่องสั้นสาระดีๆให้ข้อคิด ในหัวข้อของ ฝึกจิตให้เกิดสติ ที่เราสามารถน้อมนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตให้เกิดความสุขใจ สงบใจและเบิกบานใจในปัจจุบันขณะที่นี่และเดี๋ยวนี้ เรามารับฟังกันเลยครับ ฝึกจิตให้เกิดสติ จงฝึกจิตใจของตน ขัดเกลาจิตใจของตน ด้วยกระบวนการที่มีประสิทธิภาพ ให้เราฝึกคิดอย่างเท่าทัน ฝึกสมาธิ ฝึกกำหนดรู้ตามจริง เพราะว่าชีวิตของเรานั้น คือสิ่งที่ไม่แน่นอน และเราก็ไม่สามารถอาจคาดเดาได้ ดังนั้น เราจึงจำเป็นต้องเตรียมพร้อมในทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น เราต้องเตรียมความแข็งแรงของจิตใจไว้ เพราะการทำใจไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับผู้ที่ไม่เคยฝึกฝน ให้เราทำปัจจุบันตรงหน้า ระหว่างการใช้ชีวิต ควรมีสติระลึกรู้ ว่าขณะนี้ ตนเองกำลังทำอะไรอยู่ กำลังทำงาน เราก็ต้องอยู่กับงาน กำลังเดิน เราก็ต้องอยู่กับการเดิน มองต้นไม้ก็ต้องมองให้เห็นต้นไม้ มองท้องฟ้าก็ต้องมองให้เห็นท้องฟ้า ฟังเสียงนกร้อง ก็ต้องขอให้ได้ยินเสียงนั้น เพราะเหล่านี้คือ การกำหนดใจลงสู่ปัจจุบันทั้งสิ้น จิตนั้นไม่ชอบอยู่กับปัจจุบัน แม้กระทั่งทานข้าว จิตยังลอยไปทั่ว ข้าวหมดจานแล้วยังไม่รู้รสชาติ เราควรฝึกจิตให้มีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ ในชีวิตประจำวันนั้น คนเรามักเป็นโรคใจลอย นั่นก็คือขาดสติใส่ใจ ในการทำกิจการทีละอย่าง เนื่องเพราะรู้สึกว่า ต้องรีบเร่งทำอะไรพร้อมกันทีละหลายอย่าง เช่น กินข้าวไป ก็ดูรายการในโทรทัศน์ไป ทำงานไปก็เล่นสมาร์ทโฟนไป ขับรถไป คุยโทรศัพท์ไป การขาดสติใส่ใจในกิจที่ต้องทำ ย่อมทำให้การงานนั้น ขาดประสิทธิภาพ และบางครั้งอาจเกิดความผิดพลาดเสียหายได้ ที่สำคัญก็คือ จิตมีธรรมชาติที่เคลื่อนไหว เนื่องจากสมองเรา มีกระแสประสาทโลดแล่นไปมา ผ่านโครงข่ายเซลล์สมอง ซึ่งเชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อนยิ่งกว่าใยแมงมุม เมื่อเราได้เห็นอะไร เราได้ยินอะไร หรือทำอะไร ก็มักเกิดความคิดปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา ในหนึ่งนาที คนเรานั้นสามารถคิดแวบเรื่องเรื่อยเปื่อย ได้ถึง สามสิบถึงหกสิบ เรื่อง ซึ่งบ่อยครั้งก็มักจะคิดในทางลบ อาทิ มักจะคิดย้อนอดีตด้วยความเสียใจ หรืออาจจะคิดถึงอนาคตด้วยความกลัวกังวล การที่เรานั้น มัวอยู่ในโลกแห่งความคิด เราไม่ได้ใส่ใจกับโลกแห่งความจริง ที่อยู่ตรงข้างหน้าเรา จึงยากที่จะได้สัมผัส ชื่นชมและเรียนรู้ความจริงตรงหน้า แต่กลับเสียพลังงาน เกิดความเครียด เสียสมาธิในการทำกิจ เนื่องจากจิตที่ปรุงแต่งด้วยความคิดและอารมณ์ลบ มีคนจำนวนไม่น้อย เมื่อตระหนักถึงธรรมชาติและโทษของจิตที่มีลักษณะแบบนี้ ก็จะหันมาฝึกจิตตัวเอง การฝึกจิตควรมีจุดมุ่งหมายให้เกิดสติ นั่นก็คือการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะได้ทุกเวลา จิตที่มีสติเต็มเปี่ยมจะมีลักษณะดังนี้ นิ่ง ช้า ใส ตื่น รู้ คือไม่สายสาด ไม่วอกแวก ไม่รีบเร่ง ไม่ถูกความคิดและอารมณ์ลบครอบงำ มีความตื่นตัวและรับรู้ได้ดี จิตที่มีคุณภาพเช่นนี้ ย่อมมีประสิทธิภาพในการทำหน้าที่รับรู้ และขับเคลื่อนชีวิตให้มีคุณค่า ประสบความสุขและความสำเร็จ การฝึกจิตให้เกิดสติที่เต็มเปี่ยมดังกล่าว ย่อมเกิดจากการยืดหยัดฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ นอกจากการฝึกตามรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิ การสวดมนต์ ไหว้พระ การเล่นโยคะ หรือการรำมวยจีน เราควรมีการฝึกสติให้รู้ตัวอยู่กับกิจวัตรประจำวัน เช่น อาบน้ำ แปรงฟัน กวาดบ้าน ขับรถ ล้างจาน เดินหรือวิ่ง ซึ่งเราสามารถทำได้บ่อยๆ วันละหลายๆครั้ง จะเลือกฝึกแบบไหนก็ได้ ที่รู้สึกสนุกและได้ผล ช่วงแรกๆ เวลาที่เราทำกิจอะไร เช่นขณะอาบน้ำ จิตมักเผลอแวบไปที่อื่น ก็ให้รู้ทัน แล้วดึงจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ เช่น การเคลื่อนไหวของร่างกาย แต่ละส่วนในแต่ละขณะของการอาบน้ำ เมื่อเรารู้เท่าทันว่ากำลังเผลอ แล้วดึงจิตกลับมาได้ ก็เท่ากับว่าเป็นการฝึกสติรู้ตัวที่ดีวิธีหนึ่ง หากเราทำบ่อยๆเข้า จิตก็จะเผลอห่างขึ้น ถ้าเผลอก็สามารถดึงจิตกลับมาได้เร็ว เช่นนี้ย่อมแสดงว่าสติเริ่มแก่กล้า สติย่อมมีขึ้นมีลงอยู่เรื่อยๆ ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายจิตใจและสิ่งแวดล้อม เมื่อลงมือฝึกจึงไม่ควรคาดหวังว่าจะเห็นผลทันทีทันใด หรือทำไประยะหนึ่งแล้วจิตยังมีการเผลอหรือหลุดลอยเป็นบางครั้ง เราก็ไม่ควรท้อแท้หรือคิดเลิกกลางคัน อาบน้ำรู้ร้อนเย็น เห็นน้ำไหลต้องกายา เห็นสบู่ถูไปมาสติพาทุกมาลาย แปรงฟันแปรงให้เป็นเห็นจังหวะมือเคลื่อนไหว บ้วนน้ำทุกคำไปรู้ใจตนรู้รสยา กวาดบ้านทุกย่างก้าวรู้เห็นเท้าก้าวช้าช้า มือไม้กวาดไปมาสะอาดตาสะอาดใจ ขับรถพารถเลี้ยวจิตอย่าเที่ยวเตลิดไกล รู้ตื่นทุกเคลื่อนไหวติดไฟแดงใจแจ้งพลัน ล้างจานทีละใบเห็นน้ำไหลรินอาบจาน เห็นมือวนรอบด้านตามดูจานตามดูใจ ก้าวไปทีละก้าวเห็นฝีเท้าที่แตะพื้น กายไหวใจนิ่งตื่น ใจเท้าพื้นกลืนกลมเกลียว ให้เรา จัดสรรชีวิตให้มีความเหมาะสมกับการพัฒนาจิตใจ นั่นก็คือ รู้จักจัดสรรชีวิตให้มีความสงบเย็น เรียบง่ายไม่ว้าวุ่น คบเพื่อนสงบเย็น คุยกันเรื่องสงบเย็น อยู่ในสถานที่สงบเย็น ดำเนินชีวิตอยู่ในกระแสแห่งธรรมะ ไม่ดำเนินชีวิตอยู่ในกระแสของตัณหา อันเป็นต้นกำเนิดของความเดือดร้อนและโง่เขลา รู้ตัวทั่วพร้อมนั่นก็คือให้เรารู้จักกำหนดสติว่าขณะนี้ เรากำลังทำอะไร พูดกับใครและสิ่งนี้จะมีผลต่อชีวิตอย่างไร กำลังเดินให้รู้ว่าเดิน กำลังนั่งก็ให้รู้ว่านั่ง กำลังกินก็ให้รู้ว่ากิน กำลังทำสิ่งใดอยู่ ก็ให้รู้สึกตัวอยู่เนืองๆลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกเราก็รู้ ได้เห็นความคิดเห็นความรู้สึก เห็นการเกิดดับของความคิดความรู้สึกและ ความเป็นไปของสิ่งต่างๆนั้น สามารถดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาเป็นเข็มทิศนำทาง ให้เรา มีจิตใจตั้งมั่นด้วยกำลัง ของสมาธิ คือฝึกฝนสมาธิ เพื่อเป็นฐานกำลังของชีวิต ฝึกการใช้การคิดอย่างมีคุณภาพ รู้จักคิดเมื่อควรคิด รู้จักหยุดความคิดเมื่อยังไม่ถึงเวลา ไม่ฟุ้งซ่านในเรื่องอดีตที่ผ่านไป ไม่กังวลเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่เรา มีพลังอยู่กับปัจจุบัน กำหนดจิตอยู่กับสิ่งที่ต้องทำ ทำกิจต่างๆด้วยจิตว่างที่เต็มไปด้วย ความสร้างสรรค์ ขอย้ำอีกครั้งว่า การฝึกจิตควรมีจุดมุ่งหมายให้เกิดสติ นั่นก็คือการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะได้ทุกเวลา และ จิตที่มีสติเต็มเปี่ยม ก็คือจิตที่มีลักษณะนิ่ง ช้า ใส ตื่น รู้ นั่นก็คือไม่วอกแวก ไม่สายสาด ไม่รีบเร่ง ไม่ถูกความคิดและอารมณ์ลบครอบงำ มีความตื่นตัวและรับรู้ได้ดี ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นขับเคลื่อนได้อย่างมีคุณค่า ประสบความสุขและความสำเร็จ เพจสาระดีๆสไตล์ครูธี ฟังเมื่อไร สบายใจเมื่อนั้น ก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจาก อาจารย์พศินอินทรวงค์และ นายแพทย์ สุรเกียรติอาชานานุภาพ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง ต้องขอขอบคุณมากครับ จิตที่ฝึกดีแล้ว ย่อมนำกุศลมาให้ ใจที่สงบจากกิเลส ย่อมนำความสุขมาให้ จิตเป็นผู้นำ ใจเป็นผู้ตาม สุขหรือทุกข์ล้วนอยู่ที่จิตใจ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่าน ที่ได้ติดตามเพจมาโดยตลอด ขอให้มีความสุขใจ สงบใจ และ เบิกบานใจ ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ